พี่ขึ้นมาครับ พี่ไม่ต้องไป
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พนัสนิคมได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อเสียหลักชนเสาไฟฟ้ามีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในบริเวณเส้นทางศาลาคู่ท่าข้ามหมู่ที่เจ็ดตำบลสะสี่เหลี่ยมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีจึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุรถบรรทุกหกล้อสีขาวทะเบียน แปดห้า ขีดศูนย์หนึ่งหกสี่ ชลบุรีสภาพด้านหน้าพังยับเยินในรถมีผู้บาดเจ็บสาหัสสองรายขาติดอยู่ที่บริเวณคอนโซลรถทราบชื่อคือนายสมบูรณ์โพกำเนิดและนายปานุพงศ์คุ้มรักษาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีโดยสารมาด้วยเจ้าที่จึงได้ให้กู้ภัยช่วยกันใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยเหลือนานกว่า ยี่สิบ นาทีจึงนำผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาได้นำตัวส่งโรงพยาบาลพนัสนิคมส่วนคนขับไม่ทราบชื่อคาดดื่มแอลกอฮอล์มาจึงได้หลบหนีไปก่อนที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาถึงสอบถามนายสมศักดิ์เสาพรหมพวงอายุ สี่สิบแปด ปีผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าได้เห็นรถบรรทุกหกล้อขับสายไปสายมาตามเส้นทางจนมาเจออีกครั้งก็ชนเสาไฟฟ้าแล้วและไม่พบคนขับในที่เกิดเหตุด้านนายสมบูรณ์โพกำเนิดอายุ สี่สิบสาม ปีผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าว่าตนเองและเพื่อนรวมสามคนได้ขับรถออกจากการขุดบ่อน้ำเสร็จระหว่างทางเพื่อนที่มาด้วยได้ขอเปลี่ยนเป็นคนขับแทนจนมาถึงที่เกิดเหตุได้เสียหลักชนเสาไฟฟ้าดังกล่าวส่วนเพื่อนคนขับได้หลบหนีไปก่อนหน้านี้แล้วเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะติดตามตัวคนขับรถบรรทุกมาทำการสอบสวนและดำเนินคดีกับคนขับโดยขับรถโดยประมาทเมาแล้วขับและทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสต่อไป
นอนอยู่นี่เลย